คำขึ้นต้นด้วยแม่ที่มีความหมาย แม่หยัว
แม่บ้าน
แม่ทูนหัว
แม่บุญเกิดแม่บังเกิดเกล้า
แม่ประนอม
แม่มณี
แม่มณีขายหอม
เอ้า
แม่ประนอมขายหวย
เอ๊ะ
เอ อ
อะไรอ่ะ
แม่ เอ้ย
เฮ้ยผมอยากไปแม่กลอง
ผมก็อยากไปแม่ห้องสอน
แม่น้ำทั้งกระเพศ
ผมอยากไปแม่ลิม
ผมอะโดนแม่เลี้ยง
ไปเที่ยวต่อที่แม่เสรียง
ขนมหม้อแกงแม่กิมลัง
สวัสดีครับแม่กิมลุย
เฮ้ยมีเหรอ
แม่ผมชอบไปเลยแม่กำปอง
อุ้ยแม่กำปองสวยนะสวยอยากกินอีกแล้วแม่กิมไลท์
เฮ้ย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 
อะไร อะไร อะไร
เฮ้ยแม่เหล็ก
เฮ้ย
แม่เหล็กอ๋อแม่เหล็ก
มันดูดมันดูด
เบอร์เลยเฮ้ยผมมามีมีแม่นม
แม่แรง
แม่แรง
แม่ แม่ใส
สไตล์ไหน
สะตายเรา
ไม่เหมือนรู้